ลดความเสี่ยงหลอดเลือดสมองตีบ ตัน แตก ด้วย 5 อาหารนี้ค่ะ ทราบหรือไม่ว่า โรคหลอดเลือดสมองไม่ต้องรอแก่ก็เสี่ยงได้ โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกคือภาวะที่เนื้อเยื่อและเซลล์สมองถูกทำลาย อันเนื่องมาจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน หรือแตก ส่งผลให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือรุนแรงถึงชีวิตได้ค่ะ อาหารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราสามารถควบคุมได้เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองในอนาคต อาหารลดเสี่ยงเส้นเลือดในสมองตีบ ตัน แตกก่อนวัยอันควร 1. ปลาเป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ เพราะปริมาณไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายน้อยกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ ปลาที่แนะนำคือปลาที่มีโอเมก้า 3 ได้แก่ปลาแมคเคอเรล ปลาทูน่า ปลาซาดีน หรือปลาที่หารับประทานได้ง่ายในประเทศไทยเราค่ะ ทั้งปลาจาระเม็ดขาว ปลากระพง ปลาดุก ปลาสวาย ปลาทู ปลาสลิด ปลาตะเพียน 2. โปรตีนจากพืช นอกจากเนื้อปลาแล้ว โปรตีนที่ดีต่อสุขภาพอีกหนึ่งชนิดก็คือ โปรตีนที่มาจากพืชค่ะ เช่น เต้าหู้ นมพร่องมันเนยหรือขาดมันเนย 3. คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แทนที่จะกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ทั้งข้าวขาว ขนมปังขาว ก็หันมาปรับเลือกกินเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่มีกากใยอาหาร และคุณค่าทางสารอาหารมากกว่า ได้แก่ข้าวกล้อง ธัญพืช ถั่วเมล็ดแห้ง ผักหลากหลายสี และผลไม้ไม่หวานจัดค่ะ 4. ไขมันดี เลือกกินอาหารที่มีไขมันที่ดี เช่นถั่วเปลือกแข็ง เมล็ดพืชต่างๆ อะโวคาโด น้ำมันมะกอก หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว ทั้งไขมันจากสัตว์และไขมันจากพืช เช่นน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว กะทิ 5. อาหารจากธรรมชาติ ควรเลือกบริโภคอาหารที่มาจากธรรมชาติ มากกว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งหลายขั้นตอน เช่น เลือกเนื้อสัตว์สดๆมาปรุงอาหาร ดีกว่ามารับประทานไส้กรอก แฮม นอกจากจะได้สารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายมากกว่าแล้ว ในอาหารแปรรูปยังมีปริมาณโซเดียมมาก เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือด โรคไต และความดันโลหิตสูง การรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรค ซึ่งการป้องกันไม่ให้เกิดโรค ก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ลงให้เหลือน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ดูแลหลอดเลือดสมอง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399